อ่ะโอเคค่ะ Good morning student ค่ะ อ่ะ say good morning teacher บุ๋มเปิดไมค์ได้เลย
Good morning, teacher.
What day is today?
Today is Wednesday.
Is Wednesday. How do you spell Wednesday?
W E D N E S D A Y.
W E D N E S D A Y. Very good. What color is Wednesday?
Green.
Green. How do you spell green?
G R E E N.
G อ่า very good ค่ะ นักเรียนยังโอเคอยู่เนาะ อ่ะ โอเค วันนี้นะคะ ใน period ที่ สอง วันนี้จะเป็นในเรื่องของวิชา Social Subject by Teacher บุ๋มนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเนื้อหาว่า Teacher บุ๋มมีเนื้อหาอะไรมาสอนเด็กๆในวันนี้นะคะ ซึ่งเนื้อหาในวิชาโซเชียลเนี่ย เราเรียนในรูปแบบของ on hand มาแล้วค่ะทำใบงานแล้วส่งให้เด็กๆทำแล้วก็ read อ่า read yourself ที่บ้านใช่ไหมคะ แล้วก็ทำ worksheet ให้กับ teacher บุ๋มวันนี้นะคะ เราจะเข้าสู่ unit ทู ค่ะเด็กๆ unit ทู นะคะ ให้เด็กๆเปิดนะคะ open your textbook page sixty-fiveค่ะ เปิดหน้า หกสิบห้า พร้อมกัน พร้อมนะ อ่า หน้า หกสิบห้า พร้อมกัน ถ้าใครเจอแล้วนะคะ ในหน้านี้นะคะ เราเดินทางเข้าสู่นะคะ Unit ทู แล้วนะลูก ในเรื่องของพลเมืองดีของชาติ เป็นยังไงเนาะพลเมืองเนี่ย พลเมืองคือใคร ต้องทำดียังไงถึงจะได้เป็นพลเมืองที่ดี โอเคไหมคะ อ่ะ ถ้าโอเคแล้วเด็กๆ next page ค่ะ เปิดหน้าต่อมา อ่า หน้าต่อมาจะเป็นหน้า หกสิบหก ค่ะ เห็นไหมคะ Unit อ่า เห็นยัง ด้านบนจะเป็น lesson one ค่ะ lesson one คือบทที่หนึ่งอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ย่อยของ unit ทู นะคะเด็กๆ อ่า lesson one ของเราก็คือกระบวนการประชาธิปไตยค่ะ โอเคไหมอ่ะ โอเค next page ค่ะ ตอนนี้คุณครูผมกำลังรีวิวหนังสือนักเรียนนะคะ ทบทวนไปในตัวด้วย อ่ะ นักเรียนดูหน้า หกสิบเจ็ด ค่ะ หกสิบเจ็ด นะคะ ก็คือบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนเห็นหรือยังเอ่ย อ่ะ นักเรียนขา
เห็นแล้วครับ
อ่าเกิดค่ะ สมาชิกนะคะ ในชุมชนที่เราอยู่ร่วมกันนะลูก ไม่ว่าหนูจะอยู่ไหนหมู่บ้านแสนสุข หมู่บ้านเล็กวิวเราอยู่ร่วมกันใช่ไหมคะ ต่างก็มีบทบาทแล้วก็หน้าที่เนี่ยแตกต่างกันออกไปลูก ตามฐานะทางสังคม ตามการประกอบอาชีพของแต่ละคนถูกไหมคะ ถ้าทุกคนปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตัวเองได้เยี่ยมได้ very good แล้วนักเรียนขาสังคมที่นักเรียนอยู่หรือชุมชนที่นักเรียนอยู่ มันจะมีความสงบสุขแน่นอน แต่ถ้าวันใด นักเรียนนะคะ หรือบุคคลทั่วๆไปที่อาศัยอยู่ในสังคมหรือชุมชน ไม่รู้จักหน้าที่และบทบาทของตัวเอง สังคมและชุมชนวุ่นวายแน่นอน โอเคไหมคะ อ่ะโอเคแล้ว เราไปต่อหน้าต่อไปพร้อมกันนะ ปิดไมค์นะคะ ใครๆที่เสียงดังเสียงเข้าห้องเรียนเราแล้ว อ่ะโอเค ทุกครั้งที่เรียนกับ teacher บุ๋ม teacher บุ๋มจะมีคำถามเสมอลูก ให้นักเรียนได้คิดนะคะ เด็กๆจะต้องคิดเพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยหาคำตอบเพื่อเข้าสู่เนื้อเรื่องของคุณครูบุ๋มได้ อย่างเข้าใจนะคะครูบุ๋มถามว่านักเรียนมีส่วนร่วมในชุมชน และโรงเรียนตามกระบวนการประชาธิปไตยได้อย่างไร เอาง่ายๆเลย นักเรียนยังเป็นเด็ก โอเคไหมคะ เด็กตัวเล็กๆของหนูเนี่ยอายุประมาณเก้าขวบโดยประมาณนะคะ นักเรียนมีส่วนร่วมในโรงเรียน และมีส่วนร่วมในชุมชนของตัวเองได้อย่างไร โอเคไหม ตั้งคำถามไว้ เอ๊ะ เราเคยเก็บขยะ หนูเคยเก็บขยะตรงที่ชุมชนที่หนูอยู่อ่ะครูบุ๋ม มันเยอะหนูก็เลยเก็บแล้วก็ทิ้งลงในถังขยะ เคยทำไหมคะ อ่ะ ถ้าเคยไปค่ะ
เคยครับ
เคยครับ หน้าต่อมาอ่ะ listen to me นะคะ หน้าต่อมานะคะก็คือบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชน เด็กๆคะ ตอนนี้บทบาทของเด็กๆก็คือเป็น student หรือนักเรียน อ่ะ ตอบ teacher บุ๋มสิคะว่า บทบาทของนักเรียนเนี่ย ตอนนี้เราเป็นนักเรียน มีหน้าที่อะไรคะ อ่ะ ใครจะตอบ teacher บุ๋มมีหน้าที่อะไร
เรียน
สักหนึ่งคนค่ะ เปิดไมค์หน้าที่ของนักเรียนคือ
มีหน้าที่เรียนครับ
คะ
เรียน
เรียน
อ่าเรียน
ไป
เรียน
หนังสือ ยังไงคะ
ศึกษา
ตั้งใจเรียน
ศึกษา
ศึกษาเล่าเรียน
ศึกษาหาความรู้
ศึกษาหาความรู้ อ่ะ โอเค very good แปลว่าซาดีน รู้หน้าที่ของตัวเอง โอเคไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูในแต่ละบุคคล ในแต่ละอาชีพนะคะว่าเขามีบทบาทและหน้าที่อะไรบ้าง อ่ะ เด็กๆดูค่ะ มองเห็นไหมคะ ผู้สูงอายุลูก ผู้สูงอายุ หน้าที่บทบาทหน้าที่ของท่านนะคะ ก็คือให้คำแนะนำและถ่ายทอดประสบการณ์ที่ดีกับสมาชิกในชุมชน เป็นเป็นเอ่อที่ปรึกษา นะคะของเด็กๆของของพ่อของแม่เราได้เนาะผู้สูงอายุนะคะอ่ะต่อมาค่ะ policeman หรือว่าคุณตำรวจ บทบาทของเขาคือเป็นตำรวจค่ะ หน้าที่ของตำรวจทำอะไรคะลูก
จับโจร
อ่าจับโจร
ผู้ร้าย
ดูแลความสงบสุขของบ้านเมืองถูกไหมคะ ถูกเด็กๆอ่าเด็กๆเปิดไมค์ครูบุ๋มมี
ถูก
question เด็กๆมี answer นะคะ ตอบได้เลย แต่ขอไม่มีเสียง
ฮัลโหลครับ
อ่าต่อนะคะ ต่อมา คุณครูค่ะเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้เลย คุณครูหรือว่า teacher บุ๋มเนี่ย
คุณครูมีหน้าที่สอนครับ
มีหน้าที่ มีหน้าที่สอนและอะไรอีกลูก
ได้ได้
มีหน้าที่ให้ความรู้ครับ
มีหน้าที่ให้ความรู้เนี่ย ตอนนี้กำลังทำเลย ต่อมาค่ะ อาชีพต่อมาคือผู้ใหญ่บ้าน คนที่ดูแลความสงบสุขของลูกบ้านนะคะ หน้าที่ของเขาช่วยเหลือได้เดือดร้อนก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน โอเคไหมคะ ต่อมา นี่
ครับผมไม่เข้าใจครับว่าผู้ใหญ่ร้อน
คุณหมอ
ผมไม่เข้าใจครับว่าผู้ใหญ่ร้อนมีหน้าที่เอาทำอะไรเหรอครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็มีหน้าที่ดูแลชุมชนของตัวเองไงลูก สมมุติว่าซาดีนมีความเดือดร้อนแบบน้ำท่วมบ้าน ลมพายุแบบมาใช่ไหมคะ แล้วแบบว่าบ้านเรือนหนูเสียเสียหายเด็กๆไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านได้เลยอ่ะโอเค ต่อมาก็คือแพทย์หรือว่าด็อกเตอร์นั่นเองนักเรียนค่ะคุณหมอตอนนี้ทำงานหนักมากๆนะคะ
รักษาคนไข้
ซาดีนซาดีนปิดไมค์ครับลูก ซาดีนปิดไมค์นะคะ รบกวนเพื่อนๆแล้ว โอเค listen to me นะคะซาดีนอ่าต่อมาก็คือแพทย์ค่ะ เห็นแพทย์ไหมคะ คุณหมอที่ครูบุ๋มบอกว่าตอนเนี้ยคุณหมอจะทำงานหนักมากๆ เพื่อต่อสู้กับไอ้เจ้าโคโรนาไวรัสนี่แหละค่ะโควิด สิบเก้า ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้อยู่ที่บ้านคือให้กำลังใจค่ะ แล้วต้องปฏิบัติตัวให้ถูกต้องออกข้างนอกต้องสวมแมสล้างมือนะคะ นี่ก็เป็นการช่วยคุณคุณคุณหมอได้ที่บ้านนะลูกอ่ะแพทย์ก็คือดูแลหน้าที่ของเขาคือดูแลผู้ป่วยนั่นเองนะคะ อาชีพต่อมาค่ะคือนี่ student ค่ะก็คือนักเรียนนั่นเอง โอเคไหมคะ นักเรียนคือต้องมีหน้าที่ยังไงนะอ่ะเปิดไมค์สิลูกนักเรียนมีหน้าที่ยังไง
เรียน
อ่ะเยี่ยมมากครับคีตพัฒน์เรียนหนังสือครับคุณครูบุ๋มตั้งใจเรียนแล้วก็เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ เชื่อฟังครูบุ๋มด้วยนะ นะครับซาดีนปิดไมค์นะครับอ่ะโอเค
เรียนห้องนู้นละ
ต่อมานะคะแม่ค้า
เรียนตั้งนานแล้ว
แม่ค้านะคะ หน้าที่ของแม่ค้าก็คือขายสินค้าที่มีคุณภาพให้กับคนในชุมชน แต่ว่าก็อย่างที่บอกที่เป็นข่าวใช่ไหมคะ ก็มีแม่ค้าบางคนค่ะ ที่เอารัดเอาเปรียบคนในชุมชนของตัวเองนะคะ เอาของที่ไม่มีคุณภาพ เอาของที่ไม่มีอย.มาขาย อันนี้เด็กๆจะต้องเลือกดู แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่คอยดูแลด้วยนะคะอ่ะโอเค นี่คือบทบาทนะคะ และหน้าที่ของสมาชิกในชุมชน โอเคนะ อ่ะเรียบร้อย finish already แล้วนะคะ เด็กๆ open your textbook ค่ะ page หกสิบเก้า ค่ะ หกสิบ หกสิบ ค่ะ หกสิบเก้า คือ หกสิบเก้า อ่ะเด็กๆเปิดเลย เด็กๆเปิดในหน้า หกสิบเก้า นะคะ เห็นไหมเอ่ยเห็นแล้วนะคะก็คือการมีส่วนร่วมนะคะในชุมชนตามกระบวนการประชาธิปไตย
เก้า การมีส่วนร่วมใน
มียังไงอะครูบุ๋ม เด็กๆอยู่ในสังคมของตัวเอง อยู่ในชุมชนของตัวเองนักเรียนนะคะ
เป็นการ
จะต้องให้ความร่วมมือ
แสดง
และเป็นสมาชิกที่ดีในชุมชน อันแรกเลยค่ะ
หก
นักเรียนดูค่ะ Look at the picture ตรงไหนมีเสียงเอ่ย
รถ
นี่มีเสียงเล่นแล้ว ปิดไมค์นะคะ เข้าตังปิดไมค์นะลูก อ่า นักเรียน look at the picture picture นี้นะคะ เป็นการนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนลูก เด็กๆเห็นไหม ในแต่ละชุมชนเนี่ยเขาก็จะมีประเพณีประเพณีลูกที่จะทำร่วมกัน เช่น ประเพณีทำบุญนะคะ ในในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โอเคไหม หรือเนี่ยอย่างรูปภาพที่คุณครูบุ๋มเอามาเป็นตัวอย่างก็คือ กิจกรรมนี้ประเพณีนี้คือ ลอยกระทงค่ะ เราอยู่ในชุมชนเดียวกันนะคะ เราก็ช่วยกันสืบสานประเพณีไทยเนาะ จอยแฮนนั่นเองนะคะ ร่วมมือกัน อันต่อมานะคะ ก็คือการมีส่วนร่วมในชุมชนนะคะ ที่ ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของชุมชน ยังไงอะคุณครูบุ๋มอ่านักเรียน look at the picture ค่ะ
เก็บขยะ
เห็นไหมคะ เห็นเด็กๆเห็นเด็กคนนึงกำลังเอาขยะจากบ้านของตัวเองเนี่ยค่ะ
เก็บขยะ
เอามาทิ้งลงในถังขยะเด็กๆ ขยะในบ้านของเราเนี่ยใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราเอามาโปรยหน้าบ้านได้ไหมคะลูก ได้ไหม
ห้า
ไม่ได้
ไม่ได้
อ่าไม่ไม่ได้เสร็จแล้ว ขยะของเราเนี่ยเอาไปทิ้งบ้านคนอื่นได้ไหมคะลูก ไม่ได้
ไม่ได้
เก่งมากค่ะ นี่แหละก็คือเป็นเป็นบุคคลที่อยู่ในชุมชนของเราที่แบบ very good แล้วค่ะ ปฏิบัติตัวได้ดีมาก นักเรียนจะต้องเอาขยะของตัวเองในบ้านนะคะ ใส่ถุงดำอะไรให้เรียบร้อย มัดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็นำเอาไปทิ้งลงถังขยะ โอเคไหมคะครูบุ๋มเชื่อว่าชุมชนที่หนูอยู่ทุกชุมชน จะต้องมีกฎและระเบียบของชุมชนอยู่แล้ว ไม่มีใครที่จะเอาขยะไปทิ้งตามถนนหนทางไม่มีแน่นอน โอเคนะคะอ่ะเข้าใจ ต่อมาค่ะ Look at the picture นักเรียนดูค่ะ พี่ๆเขาทำอะไรที่ชายหาดนะคะลูก พี่ๆเขาทำอะไรคะ
เก็บ ขยะค่ะ
อ่า เก็บขยะ อ่า หลายๆคนที่ไปเที่ยว แต่แต่คงไม่ใช่เด็กห้องครูบุ๋มแน่นอน ไปเที่ยวแล้วมักจะทิ้งขยะใช่ไหมคะ ทิ้งขยะทิ้งเศษปฏิกูลอะไรหลาย ๆ อย่างไว้ที่เราเที่ยว เราก็อาศัยนะคะเนี่ยบุคคลที่มีจิตสาธารณะลูกช่วยกันเก็บขยะ ในที่นี้ก็คือรู้จักบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนนั่นเอง ตรงไหนสกปรกเราเก็บ put in the bin ค่ะ ลงถังให้เรียบร้อย โอเคไหมคะ ไม่ใช่ว่าเดินผ่านอุ้ยขยะใครทิ้งเอาเราทิ้งตาม no นะคะ เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม โอเคนะ อันต่อมาค่ะ การมีส่วนร่วมในชุมชนนะคะ ตามกระบวนการประชาธิปไตยนะคะ อันต่อมาก็คือ การร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในชุมชน นักเรียนครูบุ๋มเชื่อเหลือเกินว่าชุมชนไหนที่รณรงค์นะคะในการปลูกต้นไม้เยอะแล้วก็มากที่สุด ชุมชนนั้นจะต้องมีอากาศที่บริสุทธิ์มากๆแน่นอน โอเคไหมคะ การปลูกป่าก็เหมือนกัน การสร้างต้นน้ำลำธารเล็กๆ เอาไว้ให้เราได้ใช้นั่นเองนะคะ มีป่าต้องมีน้ำลูก โอเคนะ ช่วยกันปลูกต้นไม้ได้ หน้าบ้านเราก็ได้ลูก ปลูก ปลูกเล็กปลูกน้อย เดี๋ยวมันมีหลายต้นเองเหมือนบ้านครูบุ๋มเนี่ย ปลูกดอกนี้นั่นก็ต้องมีดอกดอกถัดไป ปลูกต้นนี้แล้วก็ต้องมีมะม่วงต่ออะไรเงี้ย มันก็จะทำให้บ้านเราร่มรื่นด้วยนะคะ อากาศก็บริสุทธิ์ด้วยที่สำคัญ โอเคไหม อ่ะ อันต่อมาค่ะ อันต่อมานักเรียนดู คุณตากับคุณยายทำอะไรคะน่ะ ทำไมไปตรวจรายชื่อบนบอร์ดเขาไปทำอะไรกันคะลูก
ไปไว้เช็คชื่อครับ
อะไรนะคะ อ่า คุณครูบุ๋มคะหนูว่าคุณตาคุณยายจะต้องไปเช็คสิทธิ์อะไรของตัวเองสักอย่างแน่ๆเลยค่ะ นี่ก็คือนะคะ ตัวอย่างการไปลงคะแนนค่ะลูก การเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือการเลือกตั้งสสสวนะคะ นี่ก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญนะคะของสมาชิกในชุมชน เพราะฉะนั้นนะคะ สมาชิกในชุมชน ใครก็ได้ลูกที่มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์นะคะ ย้ำนะ สิบแปด ปีบริบูรณ์ลูกนะคะ ก็จะมีสิทธิ์นะคะเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นหรือว่าในระดับประเทศได้เลย โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เรานะคะอยู่ในชุมชน เราจะปฏิบัติตัวอย่างไร ให้ชุมชนของเรานั้นเป็นไงคะ สงบสุขไม่มีโจรผู้ร้ายนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ทำให้ข้างบ้านหรือหน้าบ้านต้องเดือดร้อน โอเคไหมคะ อ่ะ ถ้าโอเคแล้ว เรามา นี่ เรามาช่วยกันคิดพิชิตคำถามของคุณครูบุ๋ม โอเคไหมคะ นักเรียน นักเรียน เอ่อ เขาเรียกว่านะ เอ่อ รู้เนื้อหาแล้ว ได้ความรู้แล้ว ไหนนักเรียนลองมาช่วยกันคิดนะคะคำถามที่ครูบุ๋มจะถามเด็กๆต่อไปนี้ ว่านักเรียนสามารถตอบได้ไหม เรียนแล้วเด็กเข้าใจหรือเปล่า โอเคนะ อ่ะ ถ้าโอเคแล้วไปเลยค่ะ นักเรียน look at the picture ค่ะ มองที่รูปภาพ How many picture คะเด็กๆ อะไรคะ เปิดไมค์ค่ะ
Four.
อ่า มีทั้งหมด four picture ใช่ไหมคะ
โอ้
อ่า very good
ใช่ค่ะ
นักเรียนดูรูปภาพแรก teacher ค่ะ นี่ teacher บุ๋มก็ได้อ่ะเป็น teacher บุ๋ม นักเรียนบทบาทนะคะ บทบาทในในรูปแรกก็คือเป็นคุณครูค่ะ ไหนลองบอกหน้าที่ของคุณครูให้คุณครูบุ๋มฟังสิลูกว่าหน้าที่ของคุณครูคือ
สอน
สอนนักเรียน
สอนนักเรียนให้ความรู้ถูกต้องไหมคะ อบรมสั่งสอนสำหรับนักเรียนคนไหนที่มีพฤติกรรมเกเรหรือใครที่ไม่ส่งงานครูบุ๋มโอเคไหมอ่ะต่อมา รูปภาพต่อมากำลังนั่งตั้งใจเรียนเลยค่ะ ก็คือ student หรือ
เรียน
นักเรียนนั่นเอง หน้าที่ของนักเรียนว่ายังไงคะ
เรียนหนังสือ
คือเรียน
เรียนหนังสือ
หนังสือ
อ่า ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครูบุ๋มด้วยนะ โอเคไหมคะ รูปต่อมาค่ะ คือคุณหมอหรือว่าด็อกเตอร์นั่นเองนะคะ คุณหมอหน้าที่ของคุณหมอคือทำอะไรอะลูกชัญญา
รักษาผู้ป่วย
ชัญญาอยู่กับครูบุ๋มไหมชัญญาหน้าที่ของคุณหมอคืออะไรลูก
รักษาผู้ป่วย
ดูแลรักษาผู้ป่วยค่ะ
ดูแลรักษาผู้ป่วยโดยเฉพาะช่วงนี้เลยนะคะ ที่คุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยทำงานหนักมากๆ เด็กๆเองก็สามารถช่วยคุณหมอคุณพยาบาลได้นะคะ ออกจากบ้านเท่าที่จำเป็นออกทุกครั้งต้อง wear your mask นะคะ แล้วทุกครั้งก็จะต้อง wash your hand ล้างให้มันบ่อยๆ ลูก เพื่อให้ฆ่าเชื้อนั่นเองพูดเสียงง่ายๆเนาะอ่ะโอเค and the last picture ค่ะ คือใครคะเนี่ย who is it เขาเป็นใครคะเนี่ย
ตำรวจ
อ่า policeman ค่ะคุณตำรวจ
ตำรวจ ตำรวจ
หน้าที่ของคุณตำรวจ การการอยู่กับครูบุ๋มไหมลูก อ่า การการนั่งนิ่งนั่งนิ่งๆลูก การครับ การหน้าที่ของตำรวจเขามีหน้าที่อะไรลูก
ปราบผู้ร้าย
อ่าปราบผู้ร้าย
ปราบผู้ร้าย
จับโจรใช่ไหมคะ เอาง่ายๆคนที่คนที่นิสัยไม่ดีอะค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นโจรลักเล็กขโมยน้อยหรือ นั่นแหละ
ศูนย์เก้าสี่
อ่า ก่อเหตุอาชญากรรมต่างๆนะคะ คุณตำรวจก็จะไปช่วยเราจัดการได้ นี่คือบทบาทหน้าที่นะคะ ของคำถามที่ครูบุ๋มเอามาฝากเด็กๆ แปลว่าเด็กๆเข้าใจดีนะคะว่าบทบาทและหน้าที่ของแต่ละคนนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับการประกอบอาชีพของเขาด้วยเขามีอาชีพอะไร หน้าที่เขาก็ต้องทำอย่างนั้น แต่ว่าที่คุณครูบุ๋มจะเล่าต่อก็คือบทบาทและหน้าที่นะคะ
ลืมเมมเบอร์คุณไว้
ของบางคน
ลืมเมมเบอร์
เขาไม่สัมพันธ์กัน
ไว้เมื่อกี้กว่าจะติดต่อได้แล้วติดต่อก็โทรศูนย์สอง
เช่น อ่า สมมุตินะคะ สมมุตินะ สมมุติ นักเรียนมีหน้าที่เรียนหนังสืออย่างที่บอกคุณครูบุ๋มใช่ไหม แต่ ไม่ทำตามหน้าที่ของตัวเองค่ะ ไม่เรียนหนังสือครูบุ๋มสอนอยู่ก็ play game ครูบุ๋มสอนอยู่ก็ก่อกวนในคลาสเรียนของเรา อย่างเงี้ยคือหน้าที่ของเขาไม่สัมพันธ์กับบทบาท มันก็จะทำให้อย่างอย่างในห้องเรียนของเรา ก็จะทำให้ห้องเรียนของเราเสียงดัง เด็กๆคนอื่นก็จะเรียนไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเป็นในชุมชนชุมชนก็จะวุ่นวายแน่นอนเลยลูก โอเคไหมคะ ในเรื่องของถ้าใครแบบมีมีบทบาทแบบนี้ แต่ว่าทำหน้าที่ไม่สัมพันธ์กัน โอเคไหมอ่ะถ้าโอเคแล้วเราไปต่อหน้าต่อไปนะคะ ช่วยกันคิดพิชิตคำถามครูบุ๋มนะอ่ะนักเรียน look at the picture ค่ะ ดูรูป โอเคไหมคะ คุณครูบุ๋มจะมีรูปอยู่ทั้งหมดสามแถวค่ะ แถวแรกจะมีอยู่ทั้งหมด three picture แถวที่สองจะมีอยู่ three picture และแถวที่สามมีอยู่ทั้งหมด three picture ค่ะ
เอ้าพี่ทำไมหลับอ่ะ
อ่าน้องการน้องการปิดไมค์ได้เลยนะลูกนะคะ มีทั้งหมดสามแถวด้วยกัน แถวแรก แถวสองและแถวสามโอเคไหมคะคำถามค่ะ รูปไหนคะ เป็นการช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และ
ลูกพี่
สิ่งแวดล้อมภายในชุมชน แถวหนึ่งแถวสองหรือแถวสามคะลูก
แถวหนึ่งครับ
อืมอนุรักษ์นะคะลูก อนุรักษ์คือการปลูกต้นไม้ ชุมชนใครอยู่ใกล้ป่าชายเลนก็สามารถอนุรักษ์ป่าชายเลนนะคะ
แถวสอง
ให้เป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์น้ำได้ อันไหนคะเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรโดยการปลูกต้นไม้ลูก แถวหนึ่งแถวสองหรือแถวสามคะ
แถวสอง แถวสอง
อ่าคำตอบมาแล้ว very good ค่ะ แถวที่สองเด็กๆมองแถวที่สองค่ะ เห็นไหมพวกพี่ๆเขาปลูกต้นไม้ อันนี้น่าจะเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้ป่าชายเลนนะคะ เพื่อการอนุรักษ์สัตว์น้ำโอเคไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ student ค่ะ มีการปลูกต้นไม้ทดแทนต้นที่ถูกตัดไปนั่นเอง เห็นไหมคะอ่าแถวสองทั้งสามรูปเลยนะคะ
ครับ
เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ และสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนหรือ community นั่นเอง
อยู่
อ่ะโอเคนะ ต่อมาตั้งใจมีสติช่วยกันคิดค่ะ แล้วพิชิตคำถามพิชิต
ก็อ่านแล้ว
ทำหน้าทำให้ดีให้ดี
คำถามไม่ได้ รูปไหนคะ เสียงมาจากไหนนะ
เป็นไงอ่ะ
รูปไหนเอ่ยที่เป็นการเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนตามประเพณีค่ะเด็กๆ
แถวสามครับ
อาคำตอบมาแล้วนะคะ
สาม่ค่ะ
แถวที่สามค่ะ โอเคไหมอันนี้น่าจะเป็นประเพณีสงกรานต์เด็กๆเห็นไหมคะ มีการสาดน้ำมีการประเพณีลอยกระทงนะคะ แล้วก็เวียนเทียนนะคะ ตามวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั่นเอง เพราะฉะนั้น รูปแถวแรก เอ๊แถวแรกเนี่ยเป็นการมีส่วนร่วมในชุมชนตามกระบวนการของประชาธิปไตยแบบไหนอะลูกอันแรก นักเรียนดูหน้า หกสิบเก้า นะคะ มีการเก็บขยะตามชายหาดหรือตามแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวทั่วๆไปค่ะ หรือเห็นไหมคะ คุณตาอยู่ในชุมชนของตัวเองแต่ว่าไม่ใช่บ้านของฉันนะ แต่ฉันจะช่วยให้ชุมชนสะอาด ฉันจะไปเอาไม้กวาดมากวาดให้ตรงนั้นมัน very clean ค่ะ แล้วก็คุณลุงอีกรูปหนึ่ง คุณลุงก็เหมือนกัน ไม่ใช่ต้นไม้หน้าบ้านของเราหรอกนะครับ แต่ว่าคุณลุงอยากจะรดน้ำต้นไม้ให้ต้นไม้บริเวณชุมชนของตัวเอง มันสดชื่น มันร่มรื่น นักเรียนคิดว่าสามรูปบนเนี่ย เป็นการให้ความร่วมมือในชุมชนแบบไหนลูก แบบไหนมันมีทั้ง
บำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชน
ทำความ บำเพ็ญประโยชน์ครับ
ไหนอุ้ยใครตอบคุณครูบุ๋ม นักเรียนคุณครูบุ๋มจะดูเด็กที่ตอบได้เนี่ย มันจะต้อง อ่า โอเค มองเห็นแล้ว มันต้องคอยกดอะค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเรามันจะหมดเนาะ นักเรียนมีคำตอบตอบคุณครูบุ๋มได้เลยนะคะ อ่ะโอเค อันแรกเลยก็คือรูปแรกนะคะ ที่เป็น three picture ด้านบนแถวแรกนะคะ จะเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชน โอเคไหมคะ อ่ะโอเค
ครับ
สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ เนื้อหาตั้งแต่สไลด์แรก จนถึงสไลด์สุดท้ายในวันนี้นะคะ เป็นในเรื่องของบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนลูก
สอง
พอเรารู้บทบาทหน้าที่ของเราแล้ว ว่าเราจะต้องทำอย่างไร ให้ชุมชนของเราเนี่ยมีความสงบสุขไม่วุ่นวาย โอเคไหมคะ รู้หน้าที่ของตัวเองนะ อันที่สองก็คือการมีส่วนร่วม เราจะมีส่วนร่วมในชุมชนของเราได้อย่างไร โอเค นักเรียนสามารถยกตัวอย่างให้teacher บุ๋มได้นะคะ วิชา Social Subject หรือวิชาสังคม
ความสะอาด
อ่าวิชาสังคมนะคะ
ทำความสะอาด
ตรงไหนเสียงดังปิดไมค์ได้เลยค่ะ วิชาสังคม teacher บุ๋มจะให้นักเรียนนะคะทำ worksheet ไปกับ teacher บุ๋มแบบนี้เลย ไม่มีการ take a photo ค่ะ เราจะ test นะคะ เราจะ test หรือว่าทำแบบทดสอบในคาบของเราได้เลย โอเคนะคะ โดยที่นักเรียนไม่ต้องส่ง take a photo เพราะเราสอบแล้วก็ทำแบบฝึกหัดในนี้ ในคราวเดียวกัน โอเคนะคะ อ่ะ ถ้านักเรียนโอเคแล้ว teacher บุ๋มขอ อ่ะ โอเค อ่า เรื่องที่คุณครูสอนในวันนี้ Who don't understand show hand ค่ะ หนูไม่เข้าใจเลยครูบุ๋มว่าบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนนี่เป็นยังไง อ่ะ show hand ค่ะ มีไหม อ่าถ้านักเรียนเริ่มเรียนตั้งแต่ต้นจนถึงสไลด์สุดท้าย teacher บุ๋มจะมี picture มีรูปภาพนะคะ คอยให้นักเรียน follow ตามเรื่อยๆเรื่อยๆ นักเรียนก็จะเกิดเขาเรียกว่าไงนะ เกิดจินตนาการแล้วตาม teacher บุ๋มได้มันจะ very easy ค่ะ ในเรื่องของวิชาสังคมจะเป็นในเรื่องของการให้เด็กๆฝึกอ่านซะมากกว่า แล้วสามารถทำความเข้าใจได้เนาะในเรื่องของ unit two นะคะ หน่วยการเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สองเนี้ยคุณครูบุ๋มจะต้องสอนเพราะว่าปลายภาคนี้ประมาณสิ้นเดือนกันยาเราจะมีการสอบ final นะคะ มีให้เด็กๆทำแบบฝึกหัด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนก็อ่านล่วงหน้าครูบุ๋มได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยว next week เราจะเจอกันอีกใน week หนึ่งนะคะ ก็จะมีวิชาสังคมนะคะ ในหนึ่งคาบ per one week ค่ะหนึ่งคาบต่อหนึ่งสัปดาห์นะคะ เด็กๆ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ have a good day นะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะลูกอยู่ที่บ้าน ก็ขอให้นักเรียนนะคะ เนี่ยสามารถรีวิวอ่ะครูบุ๋มสอนเสร็จแล้วมา เดี๋ยวขออ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอวิชาตอนบ่ายของ teacher นะคะ โอเค Thank you everyone นะคะ for join hand with me today นะคะ very good มากห้องเรียนของเราเงียบค่ะ โอเคนะ มีคำถามยกมือ ไม่ใช่ว่าเปิดไมค์แล้วอยากพูดอะไรก็พูด ไม่ได้นะคะเด็กๆ อ่ะ thank you นะคะ see you again tomorrow นะคะ tomorrow จะเป็นวิชา science ของ teacher บุ๋มเตรียมตัวให้พร้อมเลยค่ะ เรื่องแรงนะคะ หรือว่า force นั่นเอง เดี๋ยวเจอกัน โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ see you again tomorrow นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บ
บ๊ายบายครับ
บายค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บค่ะ